สวัสดีค่ะพบกับช่อง Smile Channel นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิวของเล่นใหม่นะคะ อาจจะมีเสียงเออขอโทษนะคะ คือมันอาจจะมีเสียงวัวเสียงรถบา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 นะคะ โอเค ก็ขอโทษด้วยนะคะวันนี้จะมารีวิว นี่เลยสไลม์กี่สีเอ่ยหนึ่งสองสามสี่ห้า หกสีนะคะ มีสีฟ้าแล้วก็ สีส้ม สีเขียว สีชมพู สีม่วง สีไม่รู้เยอะมากเลยค่ะ เอออันนี้ก็มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะนี่ สีเยอะอยู่นะ อืม นี่นะคะก็น่ารักมาก ราคาหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทก็เออแพงอยู่อะ มาแกะกันเลย ขอแกะข้างบน มาแกะข้างบน แกะได้แล้วแกะสองข้างเลย อาจจะมองไม่ค่อยเห็นกันเด้อ อืมเสร็จแล้วทีนี้เราก็มาเปิดกันเลย เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ามันจะนิ่มฟินขนาดไหน ถึงกับตรงนี้ขาดเลยทีเดียว เปิดมาแล้วก็เจอกับสีฟ้าที่แสนสวยเฮ้ยสวยจริงสีฟ้าสวยมาก เราจะแอบขยับกล้องนิดนึงนะ โอเค เออมองไม่ค่อยเห็นหัวฉันเลยอะ อ่า สีฟ้า สีชมพูสวยสวย อ่าเจอนี่ด้วย นี่คืออะไร ที่จิ้มเหรอ อ๋อ ที่เป่า มันเป็นหลอดที่เป่า สีเขียว สีเขียวนี่ก็สวย สีชมพูอ่อน อันนี้จะเป็นสีแดงก็ได้ อันนี้อาจจะสีแดงก็ได้นะ สีม่วง แล้วก็สีแดง เอา ช่างมันเถอะ เอาเป็นว่ามีกี่สีเอ่ย มีหกสีนะคะ น่ารักมาก สวยมาก แล้วก็มี ที่เป่าด้วยนะคะ มาเริ่มเล่นสีนี้ สีอะไรเอ่ย ชมพูแดงๆ มาเล่นกันเถอะ เฮ้ยน่ารักมากเลยอะ เนื้อฟินมาก <laughs> เนื้อฟินมากเลยอะ เฮ้ยทุกคน คือแบบเข้าใจ feeling ไหมไม่ได้เล่น เมื่อกี้มีหมานะคะ โอเค คือแบบไม่ได้เล่นสไลม์มาเป็นปีแล้วฟินมาก เราจะหยิบออกมาเล่นนะคะ ยืดมาก ฟินมากค่ะทุกคน เห็นเขาบอกว่าถ้าเราเอาสไลม์ทำแบบนี้ ปล่อยให้มันอยู่บนพื้นก่อนละกันที่อยู่บนพื้นโต๊ะนะคะเฮ้ยพื้นกล่องละกันพื้นกล่องอะ วางไว้ก่อนเนาะ ปิดด้วย โอเค มาดูสีต่อไปสีฟ้า กี่นาทีแล้วเอ่ยสามนาที มาแกะกัน อ้ายสวยมาก โอ้ยมองไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ นี่นะคะคือจะบอกว่ามันนิ่ม slow slow นิ่มฟินมาก โอ้โหฟินมาก แล้วคือสวยมากแมว แมวมาทัก อ่าน่ารักอ่ะ นี่นะคะคือสีสวยมาก อารามพัมพามมาก สีสวยน่ารักมากๆเลยค่ะ กลิ่นเหม็นมากกลิ่นเหมือนแบบเหมือนสีอ่ะ ติดมือด้วย เยี่ยมเลย โอ้ โอ้ถ่ายวิดีโอแล้วโทรศัพท์มันก็ มืด ต่อไปค่ะ สีเขียว เดี๋ยวเราจะรีบถ่ายนะ ก็นิ่มฟินเหมือนกัน อันนี้สีสวยมากแล้วก็ มาดีมากๆเลยด้วย ต่อ สีม่วง ชมพูอ่อน สีแดงเข้ม สำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ